โอเควันนี้นะครับหัวข้อนะครับก็คือถ้าคุณมีอุปกรณ์ DJ แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะมีรุ่นไหนก็ตามนะครับ มันสามารถนำมาใช้เป็นตัวเอาไว้ทำบีท Hiphop เบื้องต้นได้ด้วยนะครับอ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงในหัวข้อนี้นะครับ และโปรแกรมที่จะใช้ครับก็คือ Rekordbox นั่นเองนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า Serato ทำไม่ได้นะ Serato ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่า Sequencer ตัวเนี้ย ของ Serato เขาจะแยกออกไปนะครับ แต่อันเนี้ยอ่า Rekordbox มันจะอยู่ในตัวซอฟต์แวร์เลย อ่ะ เรามาดูที่หน้าจอก่อนแล้วกันนะครับว่าเราจะเปิดโหมด Sequencer ได้จากตรงไหนก่อนนะครับอ่ะเนี่ยผมใส่เสียงใส่นู่นใส่นี่เข้าไปแล้วเสียงมันเกิดมันเบานะครับ อย่างแรกมาหน้าโล้นๆแบบนี้นะครับ หน้าโล้นๆแบบนี้นะครับ ขึ้นมาคลิกนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะมันจะมีแถวที่เป็นเสียง sample เข้ามา ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของทาง DJ Lab นะฮะ ส่วนใหญ่มักได้รับนี่ครับสิ่งนี้ครับ แฟลชไดรฟ์ครับ และแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ที่เราให้เนี่ย มันจะมีทั้งเพลงนะครับ คือ มันจะมีเพลงมีเสียง sample เพลงนี้มีทั้งแบบตั้งแต่เทคโน ฮิปฮอปป๊อปเฮาส์สิบแปดแนว อัดให้อยู่ในนี้แฟลชไดรฟ์และเสียงที่เรากำลังจะใช้กันครับ พวกเสียง kick snare hi-hat นะครับ อะไรพวกนี้เนี่ยอยู่ในนี้ด้วยนะครับ แถมให้ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ใครที่เป็นลูกค้าเราครับ กลับไปหยิบแฟลชไดรฟ์ตัวนี้มาครับ กลับไปหยิบมาครับ มันอาจจะมีสีฟ้าสีเขียว สีแดง สีดำนะครับ หลายๆ สีที่ผ่านมาที่เราขายไปนะครับ ในนั้นครับ มันจะมีโฟลเดอร์หนึ่งครับ เขียนว่า Sampler นั่นเองครับ และข้างใน Sample ครับ จะมีอีกโฟลเดอร์หนึ่งครับ ตรงนี้ครับ ชื่อ แปดศูนย์แปด Sample ครับ พวกนี้จะเป็นเสียงกลองต่างๆนะครับ บรรจุอยู่แยก track กันเลยนะครับ เสียงเบสก็เบสนะครับ เสียง clap ก็ clap นะครับ สามารถลากขึ้นมา โยนใส่เพื่อฟังนะครับ หรือใครใส่หูฟังแล้ว อยากจะกดฟังจากตรงนี้นะครับ ตั้งค่าในหูฟังนะครับ ที่ต่อกับเครื่องเนี่ย ก็กดฟังตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นมอนิเตอร์ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ชีวิตค่อนข้างง่ายครับสำหรับผม นะครับ ทีนี้ถ้าผมอยากได้เสียงอะไรสักอย่างก่อน โยนเข้ามาเช่น ผมอยากได้เสียงนี้ครับ แปดสิบแปด แฟรวางฟึบเข้าไป นะครับ ตอนนี้นะครับวางแล้วนะครับ คุณสามารถกด แบบนี้นะครับ เอาเมาส์นะครับ กดตรงนี้ ก็ได้ นี่ได้ไหมอ่า นี่ไม่ได้ นี่ไม่ได้ ใช้ตรงนี้ หรือบนแพดนะครับ บนแพดตรงนี้ ฮะด้านล่างนี้นะครับ มาเลือกมากดตรงนี้ครับ หลังสุดตรงนี้เขียนว่า sample นะครับ หลายเครื่องนะครับ มันจะวางตำแหน่งนี้เป็น sample เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอส เอ็กซ์ นะครับ เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ สอง หนึ่งพัน พัน เอส อาร์ ที นะครับ อะไรก็ตามที่เป็นเป็น controller เนี่ย จะมีตรงนี้เป็น sample เสมอ คุณสามารถเลือกได้เลยครับ คุณอยากจะเอาเสียงอะไรมาใส่ตรงไหน ตอนนี้ผมใส่เสียงใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วผมอยากได้เสียงเบสตรงนี้ใส่เข้าไปปึ้ม อ่านะครับ หลายๆคนที่ดูผ่านโทรศัพท์อาจจะแบบอืมเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงไหมนะครับ ตรงนี้ครับสามารถเข้ามา edit ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ edit เนี่ยสามารถเพิ่ม gain ได้ครับ เพิ่มไปสักนิดนึงไหนมาลองซิดีขึ้นไหม พยายาม balance เรื่องของเสียงนะครับ คือเสียงเราสามารถคุมได้จากตรงนี้แหละ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นตัว Flex หก นะครับ มันจะต้องมาคุมที่ตรงนี้ fader ซึ่งเสียงแต่ละเสียงมันมาไม่เท่ากันนะครับ มันมาไม่เท่ากันเลย ดังเบาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นจะต้องมา balance เสียงที่แต่ละเสียงก่อนว่าเสียงนี้กดแล้วนะครับ คุณอาจจะมาดูที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวพารามิเตอร์ตรงนี้นะครับอ่าอันที่สองอ่าอันเนี้ยโอ้โหติดส้มค่อนข้างเยอะเลยครับ อันนี้อาจจะแบบดังไปนิดนึงไหมหรือว่าอันนี้เบาเกินไปนะครับ ผมก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ดังใช่ไหมครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้อ่านะครับ กด edit ปุ๊บอ่าทีนี้เรียบร้อยครับอ่ามาแล้ว อยากได้เสียงอะไรครับ drag and drop ได้เลยนะครับอ่ามาอีกสักอันหนึ่งอ่าอันนี้เสียงฟุ้งๆหน่อยนะครับ นี่ก็แต่ว่าข้อเสียคือมันอาจจะแบบไม่ได้เรียงเป็นสีแบบสีแดงตามเนี้ยแดงเขียวฟ้ามันจะไม่เรียงมันจะเป็นสีม่วงไปเลยครับในรุ่นที่สูงขึ้นอย่างเช่น ดี ดี เจ หนึ่งพัน หรือ ดี ดี เจ หนึ่งพัน เอส อาร์ ที หรืออะไรอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นสีเดียวนะครับ ไม่แยกตามสีเสียดายนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราจำเอาแล้วกันครับ ปกติคนทั่วไปเขาจะวางอย่างนี้ เสียงคลิกหรือเสียงเบสเนี่ยหน้านะครับเป็นหนึ่งอันที่สอง clap อันที่สาม hi-hat แต่ผมอ่ะจะเรียงอีกแบบหนึ่ง ผมแนะนำให้ใส่พวกเนี่ย clap เนี่ยให้มาอยู่ตรงนี้ด้านล่างตรงนี้ครับอันนี้นอกจากจะสอนเออวิธีการทำบีทด้วยนี่เรียงให้ด้วยนะครับเนี่ยสมมติใส่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอันนี้ผมเอาออกนะครับ และผมเอาเสียงพวก hi-hat เข้ามาใส่ อาจจะเป็นแถวนี้นะครับ โอ้อันนี้ยาวไปยาวไปดูสีนี้ได้ไหมอืมก็ยังยาวไปอีกนิดนึงนะ ไหนลองซิ อ่าอันนี้ สั้นๆดีมันเข้ากับยุคสมัย Hiphop สมัยนี้เนาะ ตอนนี้นะครับตอนแรกนะครับผมจะเรียงคือนะครับเสียงเบสหรือ kick drum นะครับ แล้วก็เป็น hi-hat แล้วก็เป็นพวก snare นะครับแต่ผมจะจับเรียงใหม่ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ kick หรือเบสนะครับ นะครับตรงนี้ครับ อาจจะเป็นอ่า clap มาอยู่ข้างล่างตรงนี้เป็น hi-hat นะครับเวลากดปุ๊บเราจะกดแบบนี้ครับมันจะกดเป็นเหมือนสามเหลี่ยม นะครับ แบบนี้ และถ้าเรากดเป็นเพลงครับมันสามารถกดไปกดกลับนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับนิ้วเดียวก็สามารถทำได้มันอยู่ที่การเรียงนะครับว่าคุณจะเอาตัวกลองไปไว้ตรงไหนที่ทำให้คุณทำงานได้ง่ายที่สุดครับอันนี้เป็นทริคง่ายๆปกติผมจะไม่ค่อยเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ พิเศษหน่อยพิเศษหน่อย
ถ้ามาเรียนจะมีเยอะกว่านี้อีก
อ่าถ้ามีนะมามาเรียนนี่โหดกว่านี้อีกอาจจะต้องใช้ตัว เอ็กซ์ พี ทู ใส่เข้าไป
มือ
นะครับอันนี้อ่ะเราได้ ได้แล้วเวลากดกลอง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเวลากดปุ๊บมันมันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับ นะครับ เห็นไหมเท่านั้นเองถ้าเราเรียงแบบเรียงกันไปเลยอ่ะมันมันอาจบางบางทีเราเรียงโดยที่ไม่คำนึงถึงการกดอ่ะมันจะมีการกดที่ยากซ้ำซ้อนนิ้วพันกันบ้างนะครับแต่ถ้าวางแบบนี้ชีวิตจะง่ายขึ้นมากๆนะครับกลายเป็นบีทแล้วนะนะครับส่วน part ของดนตรีนะครับอันนี้เรามีกลองแล้วนะครับเราอาจจะหาเช่น ดนตรีอื่นก็ได้หรือเป็นเพลงที่แบบเราชอบเราเรารู้สึกชอบมากอ่ะอย่างของผมมี อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบเราก็ loop มันไว้ครับนะครับอ่าผมจะ loop เขาไว้ครับ แบบนี้ ถ้าใครอยากทำให้มันดูเปลี่ยนไปนิดนึงเนี่ย คุณถ้าถ้าถ้าคุณเล่นรุ่นใหญ่อย่างเช่น ดี ดี เจ พันอะไรพวกนี้มันมีปุ่มหนึ่งคือปุ่ม reverse ครับปุ่มถอยหลังถ้าคุณแค่กด reverse เฉยๆมันจะ reverse นิดเดียวแล้วพอคุณปล่อยมือมันจะกลับมาเล่นและเดินหน้าไปใช่ไหมแต่ถ้าคุณอยากให้มัน reverse ไปเลยเนี่ยคุณกด shift และกด reverse ครับมันจะถอยหลังทั้งเพลงเลยนะครับ ทีนี้ครับพอมันถอยหลังทั้งเพลงครับคุณก็ใส่กลองได้เลย แต่มานั่งกดทั้งเพลงก็เมื่อยนะถูกไหมนะครับผมเลยจะใช้วิธีอย่างแรกเลยผมจะหา reference เพลงก่อนที่ผมอยากจะใส่กลองเข้าไปมาดูตรงนี้ครับคำสั่งด้านล่างตรงนี้ นะครับด้านล่างตรงนี้มันจะเขียนเห็นไหมฮะ beat sync ตรงนี้มี quantize ให้ด้วยเผื่อกดไม่ตรงนะครับมีมี quantize ผมแนะนำให้เอาออกครับกดตามมือได้เลยนะครับเพราะบางจังหวะมันมันไม่ได้ลงพอดีเป๊ะมันจะเหลื่อมนิดนึงมันถึงจะสวย นะครับจากนั้นครับมาดู sync นะครับเราควรจะต้อง sync กับสิ่งที่เรากดด้วยนะครับ sync กับอะไรครับ sync ตรงนี้ครับให้เพลง reference เป็น master แทนนะครับจากนั้นครับนี่ครับมีตรงปุ่มสีแดงตรงนี้ นะครับปุ่มสีแดงตรงนี้เนี่ยเอาไว้กดอัดครับมันจะอัดอะไรมันจะอัดเสียงกลองหรือปุ่มที่เรากดนั่นเองโอเคผมจะลองทำให้ดูนะครับ อ่า นะ ถ้าผมเอาออกนะ อ่ะเขาก็จะเติมไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ นี่แหละฮะเราสามารถกดอัดแบบเนี้ย เรื่อยๆนะครับเราเรียกว่าเราเราทำเราสามารถ overdub คือเพิ่มไปทีละ beat beat ทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นคุณอาจจะเป็นกลองก่อนอ่าค่อยมาเป็น hi-hat ค่อยเป็น snare นะครับอาจจะใส่เบสเข้ามาอีกแถวหนึ่งก็ได้นะครับโอ้มาลองกันใหม่ลองกันใหม่เอาใหม่นะครับตรงนี้ผมกดอัดนะครับเนี่ยเขาจะนับจังหวะให้นะครับอ่าผมอาจจะเปิดไปก่อน เห็นไหมครับเราไม่ต้องมานั่งเหนื่อยกับการแบบกดตลอดเวลาอันเนี้ยเขาจะอัดวิธีกดของเราครับมันคือ sequencer นะครับอัดวิธีที่เรากดปุ่มอะไรก็ตามนะครับที่เราใส่ไว้ที่เป็นอยู่ในเลทของ sample ทั้งหลายนะครับอย่างฝั่งนี้ผมก็จะมีอีกนะครับ ผมกดหยุดชึบ ฝั่งนี้ นะผมก็จะใส่เพื่อความหลากหลายเข้าไป นะครับทีนี้เราสามารถ สร้างจริงๆมันมันไม่ใช่แค่สร้างแค่ Hiphop นะมันอาจจะสร้างเป็น อี ดี เอ็ม ก็ได้อย่างเช่นผมอาจจะอยากได้แค่ท่อนนี้ผมก็จะ loop ไว้สี่ beat จากนั้นครับใส่ดนตรีใหม่ครับกดอัดตรงนี้ครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้กลองที่คุณอัดไปอ่ะตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า หนึ่งบาร์ อ๋อหนึ่งบาร์ตรงเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่ เปลี่ยนให้เป็นสองบาร์หรือสี่บาร์ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราเราอาจจะอัดไปหนึ่งบาร์ก่อนเพื่อเหมือนเป็นคร่าวๆแล้วก็เริ่มรู้สึกเอ้ยลองใส่เป็นสี่บาร์ดูซิตัวกลองเราเวลาเราอัดเราก็จะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับเช่นสมมุติสี่เอาสองบาร์ก่อนดีกว่า นะครับสองบาร์นะครับแล้วก็ใช้อันนี้เป็น master อันนี้ sync beat เอา นะอันนี้ก็จะเป็น สองบาร์ครับ แต่ถ้าเป็นในกรณีสี่บาร์ครับเราสามารถเปลี่ยนตัวดนตรีได้เลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นไอ้นี่ก่อนสองบาร์สี่บาร์ อ่ามา ลืมลืมลืมกดอัด เห็นไหมครับว่าตัวดนตรีเปลี่ยน อ่าผมสามารถเปลี่ยนดนตรีช่วงท้ายแบบนี้ได้ด้วยนะครับเพราะนั้นคุณสามารถเลือกได้ว่าอยากจะให้มันยาวแค่ไหนนะครับอัดเนี่ยกี่บาร์อยากได้กี่บาร์นะครับ และยังสามารถกดตรงนี้ครับคุณสามารถเลือกได้อีกนะครับว่าเฮ้ยอยากได้เป็นในเนี้ยมันมันจะมีได้ได้หลาย pattern นะครับอย่างอันนี้อ่ะสตาร์ทที่หนึ่งนะครับอันนี้คือหนึ่ง pattern ที่หนึ่ง pattern ที่สองเนี่ยกดเลือกตรงนี้ได้แต่ใครอยากเลือกนะครับอาจจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะฮะ <laughs> อาจจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มเรื่อยๆนะครับมันจะมีแบบอพออัดเสร็จปุ๊บก็ save นะครับและตรงนี้ครับยังสามารถเอา metronome มาใช้ด้วยแต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ metronome ของเขานะครับเลือกเพลงที่เราจะนำมาเป็นโจทย์เลยน่าจะง่ายกว่า อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นวิธีการเอาไว้ใช้ทำ beat ของผมนะ ทำ beat Hiphop เบื้องต้นเพื่อเสนอให้พวกแรปเปอร์ได้ลอง นะครับให้ให้เขาได้ลอง test ดูว่าแบบเฮ้ย beat นี้โดนไหม นะครับเพราะ advance กว่านี้ครับเราอาจจะเปลี่ยนคีย์เช่น ตรงนี้ เราอาจจะเปลี่ยนคีย์ขึ้นไปก็ได้นะครับ เอาเป็นคีย์ shift ดีกว่า ต้องอันนี้ เนี่ยครับเปลี่ยนคีย์ขึ้นมาอีกนิดนึงอารมณ์ก็จะเปลี่ยนเลยเราอาจจะได้ยินอะไรแบบนี้ครับในเพลงทางฝั่งตะวันตกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มันจะมีอยู่ในไอ้นี่ด้วยครับมันจะมีอยู่ในพวกเพลงที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์ของ YouTube อ่ะเขาก็เนี่ยใช้วิธีเปลี่ยนคีย์สูงสูงมากขึ้นไปเรื่อยๆหรือบางอันก็ต่ำลงนะครับอันนี้มันเป็นการเล่นแซม อ่าจริงๆมันเป็นวิธีการทำเพลงของชาว Hiphop อยู่แล้วตั้งแต่ช่วงยุค แปดสิบ เลยไปเอาเพลงนู้นเพลงนี้มาจากยุคห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับเอากลับมาทำใหม่ทำให้มันเร็วขึ้นทำให้มันช้าลงนะครับใครอยากรู้ว่าใช้แซมเพลงนี้ใช้แซมจากอะไรก็ลองเข้า WhoSampled ดู นะครับ Serato ทำได้แต่มันเป็นอ่า Serato Serato Studio เลย อ่าใช่ครับเสียเงินแต่มันอาจจะมีซื้อบางตัวให้ฟรีสามเดือน นะครับสามเดือนก็ลองให้เต็มที่ครับแล้วถ้ารู้สึกชอบมันก็ ค่อยจ่ายเงิน นะครับเดี๋ยวนี้เป็นระบบ subscription กันซะหมดนะครับ Phase Six ทำได้ตัวอื่นก็ทำได้ครับ สี่ร้อยได้ไหมได้แต่ปุ่มมันอาจจะไม่ได้พร้อมเท่านี้เนาะอ่านะครับมันง่ายมากๆเลยครับก็แค่กดตรงนี้ครับกดตรงนี้อย่างแรกเลยย้ำให้ครับ หาเพลง reference ก่อน เนี่ยหาเพลง reference ก่อนจากนั้นครับอาจจะ loop ไว้บางท่อนที่เราต้องการ อ่าตรงนี้ ผมอาจจะ loop ไว้ แต่ว่า มันต้อง loop ตรงนี้ อ่าถ้า loop ตรงนี้ไม่ไม่สวย นี่ ชึบนะครับจากนั้นครับเปลี่ยนคีย์เปลี่ยนคีย์เสร็จ loop ไว้ แบบนี้ครับ พอเปิดอย่างนี้ครับลองกด beat ดูก่อนครับว่าเฮ้ยชอบ beat แบบไหน ชอบ beat อันไหนก่อนชอบกลองอันไหน นะครับแล้วค่อยเริ่มค่อยๆลองกดดูไปเรื่อยๆกดดูแล้วเมื่อเจอเฮ้ย กลองนี้มันเข้ากับเพลงนี้ เราค่อยเริ่มมาใช้ sequencer ตรงนี้ดีกว่านะครับอันนี้เป็นข้อข้อแนะนำจากผมแล้วกัน นะมาไหนดูมีแค่เราเซ อ่ะ อ่า key shift อืม ชึบ นี่ นะผมก็จะลองของผมไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นพอได้บีทที่แบบเอ้ยเราเรารู้สึกชอบแล้วโอเคค่อยมากดอัดครับ นะ นะครับ ก็ใช่ตรงนี้ต้อง อาจจะตั้งนะครับใช้เป็นหนึ่งนะครับหรือสองนะครับถ้าคิดว่าหนึ่งคุณกดทันโอเคปล่อยเลยแต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยแม่งไม่ทันอ่ะไม่น่าทันแน่ๆเปลี่ยนเป็นสองครับ นะครับสองบาร์น่าจะง่ายกว่า มา อืมนะครับบางทีครับเนี่ยครับไม่ตรงอ๋อจุดที่ไม่ตรงครับรู้ไหมครับเกิดจากอะไร นี่ครับ บี พี เอ็ม ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับ แต่ตรงนี้ครับหนึ่งร้อยสิบครับเพราะฉะนั้นเราสามารถซิงค์ได้ไหมได้ นะครับให้ตัวนี้ด้านบนให้เพลงของเราที่เป็น reference เนี่ย เป็นตัว master นะครับจากนั้นกด sync ตรงนี้ครับ ใครบอก ดี เจ ไม่เล่น sync เล่นบ้างก็ได้ครับบางอย่างที่มันจำเป็นจะต้องใช้จริงๆใช้ครับ ไม่มีใครตายแน่นอนนะครับ มา
เออ มาแล้วเติมให้
เนี่ยค่อยๆเติมบีทที่คุณต้องการไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆเลยถ้าคุณอยากเล่นแต่คุณไม่อยากอัดถามว่าทำได้ไหมได้คุณอาจจะอัดไปก่อนแค่กรองอย่างเดียว อ่าแค่กรองอย่างเดียวแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมจะลองอัดแค่กรองอย่างเดียว นะค่อยๆเติม เนี่ยเติมเข้าไป เห็นไหมค่อยๆเติมขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้น นะครับ แล้วถ้าใครมีแบบ track ที่เป็นเสียงเบสวูบอย่างเดียวเนี่ย เปลี่ยนคงเปลี่ยนคีย์เอามาเล่นให้กลายเป็นเสียงเบสจริงๆก็ทำได้ไหมได้ครับนะความคิดสร้างสรรค์ไปได้อีกเยอะมากๆเลยครับ ขอแค่คุณกล้าคิดก่อน สอง คือคุณต้องมีวัตถุดิบชั้นดีครับ โอเค ก็ลองดูแล้วกันครับว่าถ้าถ้าความรู้แบบนี้นะครับ คุณชอบนะครับ อย่าลืม กดติดตามพวกเราครับทางแฟนเพจนะครับ หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับ หรือว่านะครับใครอยากคุยกับเราครับ walk in มาเลยครับ สยามสแควร์ซอยสาม Lido Connect ที่นี่ นะครับ ใครไม่อยากมาเจอนะครับ แค่ อยากโทรคุยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรของทางร้านครับ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ขอให้โทรในเวลาทำการแล้วกันเนาะนะครับ เวลาทำการของเรานะครับก็คือเที่ยงครับจนถึงสองทุ่มครับ ถ้าโทรมาแล้วสามทุ่มมีคนรับกรุณาบอกพนักงานด้วยครับ ไม่ผีก็โจรฮะนะครับ ผมพวกผมอยู่กันแค่สองทุ่มเท่านั้นครับโอเควันนี้ประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะครับ แวะมาได้ครับ สยามสแควร์ซอยสาม Lido Connect ครับ ชั้นสองครับ เดินวนหนึ่งรอบเจอแน่นอนครับ ร้านใสๆเปิดไฟสว่างๆอย่างนี้ครับ ร้านทำผมแน่นอนนะครับ <laughs> ร้านดีเจแหละนะครับ จริงๆเรามีไฟเฟยอะไรพวกนี้พร้อมเลยนะ เรายังไม่เคยเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ลองสักวันหนึ่งเปิดไฟเทคในร้านดูนะครับ โอเค วันนี้ดีเจนัตตี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ